จังหวัดปุกดาหารเป็นจังหวัดเล็กๆชายแดนติดแม่น้ำโขงมีความอุดมสมบูรณ์มีวัฒนธรรมชนเผ่าหลากหลายและมีของขึ้นชื่อมากมาย ถ้าพูดถึงสินค้าที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ภูมิปัญญาของชุมชนคงหนีไม่พ้นผ้าหมักโครนหนองสูงสินค้า GI ของจังหวัดมุกดาหารผ้าหมักโครนหนองสูงมีทั้งผ้าไหมและผ้าฝ้ายโดยจะย้อมสีธรรมชาติและหมักด้วยโครนตามภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวภูไทยเมืองหนองสูงโดยเนื้อโครน จะมีความเป็นเอกลัก,กษณ์ลักษณะเป็นโคลนดินเหนียวและเนื้อโคลนละเอียดไม่มีเม็ดดินและเม็ดทรายมาเจือปนซึ่งได้มาจากแหล่งน้ําในพื้นที่อําเภอนองสูงจังหวัดมุกดาหารเมื่อผ่านการหมักโคลนแล้วจะทําให้ผ้าหมักโคลนมีสีเข้มขึ้นเนื้อผ้านุม่มมีความมันวาวสีไม่ตกไม่ซีจางมีกลิ่นหอมละมุนของดินซึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะผ้าหมักโคลนหนองสูงเราทำตั้งแต่สมัยปุยญาตายายแล้วเนาะว่า โครนหนึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ดีครับว่าโครนนะนะตก่อนก็สมัยรุ่นสาวนี่เราก็เวลาเราถอนกล้าเราอะไรเราก็เอาโครนมาพอกหน้าเพื่อกันความร้อนนะฮะต่อมาทีนี้ก็มีการทําผ้าเอ่อขึ้นมาเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผ้าไหมเราเราก็เลยใช้ย้อมสีธรรมชาติและหมักด้วยโครนค่ะโครนข้อนี้นะะนได้มาจากหนองน้ำของหนองสูงเรานะคะ คนน้องสูงแล้วเนี่ยแตกต่างที่อื่นก็คือหนึ่งมันจะเป็นโคนที่ว่าละเอียดนะคะจะมีสีดำนะคะถึงว่าเราหมักนี้ก็มั่นใจได้นะคะว่าสีไม่ตกนะคะขั้นตอนการทําผ้ามัโคนนะวันนี้นะเราย้อมด้วยมเมลิดคาแสดนะไม่ได้ใช้เปลือกไม้นะคะเมลิดคาแสดนี่ก็ถ้าผู้ไทยเรียกว่าหมักสตรีนะคะคือเราจะย้อมด้วยสีสีมมลิดคำเสดก่อนนะคะย้อม ต้มนานประมาณ45นาทีนะคะแล้วก็มาล้างด้วยน้ำสามน้ำแล้วก็เราจะเอาน้ำโครนนะคะั้าน้ำโครนนี่ก็เราจะมากรองให้สะอาดนะคะแล้วก็มาหมักประมาณ10นาทีนะคะ10นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดลักษณะของผ้าที่หมักด้วยโครนเนี่ยทำให้สีเข้มขึ้นแล้วก็สีสวยงามนะเป็นเงางามแล้วก็เนื้อผ้านุ่มนะคะ ตาจีไอของเรานี่ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของกลุ่มมากนะคะ 1. ถ้าเราไม่ได้ย้อมสีธรรมชาติและมักวดโครนี่เราจะขอใช้ตาจีไอของจังหวัดมุกดาหารเราไม่ได้นะคะเพราะว่าจีไอก็เป็นสิ่งบ่งชีทางภูมิศาสตร์นะว่า1ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วหรืออะไรนี่ก็สร้างความมั่นใจได้ว่าผ้าของเรานี่ได้คุณภาพและก็มาตรฐาน แต่ก่อนยังไม่ได้ G-I แล้วก็ลูกค้าก็ไม่รู้จักสักเท่าไหร่นะคะตั้งแต่ได้ตา GI มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ทางกลุ่มของเรานี่ไม่ค่อยว่างนะคะไม่ว่าช่วงโรคระบาดของโควิดอะไรนี้เราทํากันอยู่ตลอดนะคะเดี๋ยวนี้ของเราขายดีมากค่ะขายดีตั้งแต่ได้รับตา G-I ครั้งแรกค่ะเพราะว่าให้ลูกค้ารู้จักเยอะขึ้นค่ะผ้ามักโครหนองสูงนอกจากจะเป็นสีใช้สอยแล้วยังสื่อความหมายถึงวิถีชีวิต ศิละปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านเส้นใหญ่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัดพุกทาหารมีทั้งภาพพันคอภาพคลุมไหล่และภาพผืนต่อมาได้รับตราสัญลักษณ์ GI เพื่อการันตีเป็นสินค้าชุมชนที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและคุ้มครองแหลกกำเนิดสินค้าให้เป็นของชุมชน สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่